นี่
สมชายมีไหน
สมชาย สมชาย วู้ฮู้ที่เรียกเนี้ยคือเป็นแฟนของพี่นั่นคือนะครับ ก็เข้ามาล่วงหน้าแล้วมาช่วยบุกเบิกดูถางปงถางป่าเพื่อที่จะพาเราไปหาดอกต้างนี่แหละแต่ตอนนี้ เรียกยังไงก็ไม่ตอบเดี๋ยวคุณผู้ชมช่วยกันฟังนะครับเผื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงพี่สมชายนะ สมชาย มีแต่เสียงน้ำตกตอนนี้ หน้าตาพี่นั่นคือดูว้าวุ่นขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว
มาทางนี้
ไอ้เจอแล้วเจอแล้วไปไป
นี่นี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูโดนแล้วถึงแล้วนะจุดที่เราจะมาเก็บดอกต้างนะครับและต้นนี้แหละที่ผู้โดนหนามเข้าไปเนี่ยคือต้นต้างนะฮะอยู่ริมน้ำจริงๆ
ใช่
แต่ว่าสังเกตว่าต้นใหญ่ข้างบนเนี่ยผู้เห็นแล้วห้อยๆอยู่นั่นหรอใช่ไหมแล้วเราเก็บส่วนตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ เกี่ยวตรงที่ดอกนะคะ
เอาแต่ส่วนที่เป็นดอกกินแค่ส่วนดอกเหรอ
ค่ะ
ส่วนอื่นกินได้ไหมครับมีอะไรไม่ได้เลย
ไม่กี่ได้ ค่ะ
ลุยเลย นี่ โอ้ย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  เขียวติด เฮ้ย ก้านเกินดอกไม่เห็นลงมาเลยเคียวติดอยู่ข้างบนน่ะ แล้วมันจะลงมาเมื่อไหร่อ่ะ เคียวติดเคียวติด นี่นะคือระวังนะโอเค โอ้ย อะไรเนี่ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ด้วยความที่เราเพิ่งเอามาต่อไงมันก็อาจจะหลวมหน่อย ใช่ไหมมันก็หลุดกินกล้วยป่าไหม ไม่เอาก็ได้นะดอกต้างอ่ะ กล้วยป่าเต็มเลยอ่ะปีเปอร์เพียบ อ่ะลองดูใหม่นะฮะ คือก่อนที่จะไปถึงดอกเนี่ยก็จะมีใบของเขานะครับเป็นชั้นๆเลยก็จะเคลียร์ออกมาก่อนนะครับเขาก็จะมี2ชั้นน่ะชั้นแรกข้างในอ่ะเหมือนอารมณ์แบบใบบัวนะแล้วก็จะมีแฉกข้างนอกเหมือนใบมะละกอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ภูไหมให้ภูลองบ้างไหม
อ่ะ อ่ะ
ภูว่าเอาชัวร์เลยไหมพี่สมชาย พี่สมชายอยู่ไหน <laughs> เฮ้ย มันจะได้กินไหมเนี่ย
รอเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ เราต้องช่วยกันแล้วแหละพี่นั่นคือ เดี๋ยวผู้ขี่คอนะ <laughs>
สมชาย สมชายมานี่หน่อยจ้า
นี่เรียกซูเปอร์ฮีโร่มาก่อนนะฮะพี่สมชาย พี่สมชายมานี่หน่อยจ้าพูดกับพี่นะคือไม่ไหวแล้ว
พี่สมชายเลย ดูหน่อย ไม่มีเสียงตอบกลับ
นี่อันนี้พูดได้ ไอ้ มาแล้ว พี่สมชายมาแล้วพี่สมชายมาแล้ว พี่ฝากหยิบเอ้ยหยิบเอ้ย พี่เหยียบดอกที่พูดตัดมาทำไมอ่ะโอ้เหนื่อยเลย โอ้ เคียวติดอีกแล้วพี่สมชายมาก็ทำเคียวติดอีกแล้วเคียวติดทั้งผัวทั้งเมียเลยแปลว่าตัวก้านตรงเนี้ยตรงช่อมันต้องเหนียวมากเลยนะ ขนาดเคียวยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ โยนมาเลยครับ นี่ไง เราได้วัตถุดิบของเรามาแล้วนะครับนี่ดอกต้างนะถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด <laughs> ไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกในวันนี้นะนี่ สองไม้สองมือกันเลยนะเป็นฝีมือของพวกเราไหม
ใช่
ใช่ที่ไหน พี่สมชายเขาขึ้นไปอย่างสูงเลย